สวัสดีค่ะพี่น้อง ป๊าดติโธ่ หนาวแฮง สวัสดีค่ะ หนาวมากเลย หนาวมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดนัดกันนะคะ เพราะว่าเราจะไปซื้อกระดูกหมูอ่อน ที่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น แบบหนาวชนิดที่แบบว่า เป็นสะเก็ดอันนั้นเลยนะ น้ำแข็ง คือเย็นแต่พี่น้อง สิจับกล้องให้พี่น้อง ถ่ายได้บ่นี่คือหนาวเลย เย็นมือจ่อยๆ เย็นชนิดที่แบบว่าเย็นแบบเย็นเข้ากระดูก โพดเนาะ โพดแฮง โพดแฮง อุ้ย อันหมอกลงนั่นนะ บ่แม่นหมอกธรรมดาเด้นะ หมอกความเย็นพี่น้อง หนาวละ เย็น ป๊าดติโธ่ อันนี้อยู่ในเมืองนะเนี่ย อยู่ในเมือง อยู่ในซอกตึก ยังขนาดนี้นะ ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัด บ่ต้องเว้าถึงเลยพุ้นนะ ตอนนี้เวลา 8-9 โมงเช้านะ 8 โมงกว่า ยังมืดอยู่เลย สุดยอดเลย สุดยอดความเย็น วันนั้นที่ถ่ายให้ดูนี่เห็นไหม สะเก็ดหิมะ นี่การ์ตูนน้อยค่ะ ตรงตัวนี้ น้องตูนน้อยนี่ ต้องเอานี้ไปตั้งเลย หนาว ตลาดนัดยังสิหนาว แต่คิดว่าอากาศจะต้องติดลบแน่นอนล่ะพี่น้องนี่ โอ้โห เย็นเยือกๆ ชีวิตคนทำงานก็ต้องตื่นแต่เช้านะคะ นี่ค่ะ หนาวมาก ดูสิ หมอกเต็มเลย เออ ดูสิ อันนั้นน่ะ ปกติจะมีตึกสูงๆอยู่เห็นไหมน่ะ หมอกปกคลุมจนไม่เห็นตึกเลยนะ นี่ร้านอาหารไทยนะคะ ไฟมุบมับมุบมับเลย ไทยนะคะ ร้านผักร้านหญ้าอยู่นี่ล่ะ ร้านแมรี่ วันอาทิตย์ โอ้โห สุดยอด เบิ่งในตึกบักใหญ่หนึ่ง จะว่าส่ำใดจะว่า พุ้นนะ ป๊าดติโถ นี่สถานีรถไฟนะ ด้านข้าง ป๊าดติโถ โพดโพโมแตง โอ้ สวัสดีค่ะพี่น้อง หนาวมากเลยต้องมาเอาผ้าพันคอ นี่เห็นไหม เมื่อเช้านี่ไม่เห็นตึกเลยนะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้อง พอหอมปากหอมคอค่ะ สวัสดีค่ะ